สั่งของมาครับ มารีวิว เดี๋ยวแกะให้ดูนะว่าคืออะไรนะ ชิ้นแรกเป็นสายแปลงนะครับ แปลงที่ต่อกับตูดมือถือนะ ที่ Type C นะครับผม แล้วก็มีตรงหูฟัง หูฟัง แล้วก็ Type C นะครับ เป็นของยี่ห้อ บี เค Well นะครับ เนี่ย บี เค Well ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะชาร์จไฟได้ประมาณ หกสิบสาม วัตต์นะ ที่เขาบอกไว้นะ ตรงนี้เป็นคู่มือตัวเล็กๆนะ เนี่ย ลองดูนะครับ แจ็คหนึ่ง แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร แจ็คสอง พอร์ตชาร์จ Type C พี ดี ไมโครโฟน ชิป ดี เอ ซี กำลังชาร์จ สิบ วัตต์ ถึง หกสิบ วัตต์ อ๋อ แค่ หกสิบ วัตต์นะ แต่ของผมอ่ะ เป็นมือถือ Oppo อ่ะ มันจะรองรับที่ หกสิบห้า วัตต์ แต่ก็ได้ไม่เป็นไร มันไม่มี หกสิบห้า วัตต์นะครับผม อันนี้เขาก็บอกว่ารุ่นที่รองรับ Google Pixel Samsung Galaxy Xiaomi Redmi Oppo Realme iPhone สิบห้า ซีรีส์ iPad Pro Huawei Vivo Infinix อันนี้บางยี่ห้อผมไม่รู้จักนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตูดมันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ จะแกะให้ดู ก็แพ็กเกจเขาทำมาดีนะ ดูนะ นี่เห็นไหม ทำมาดี ดูแล้วน่าใช้นะครับผม ใครชอบก็คลิกดูได้นะครับ คลิกสัญลักษณ์ในจอด้านมุมซ้ายนะ ตอนนี้ที่เห็นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนไม่ใช่สายแบบพลาสติกหรืออะไร เป็นเหมือนผ้านะครับ เนี่ยผ้าถักนะ นี่ โอเค ดูน่าใช้มากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านนี้ก็เรียบๆ อีกด้านหนึ่งมีรอยยึกยักอะไรไหม ไม่มี น่าจะเสียบได้ทั้งสองด้านนะครับ เอ๊ะ แต่ไม่สิ มันจะมีด้านบนกับด้านล่าง เพราะว่าเห็นไหม มันจะมีขาวๆอยู่ข้างล่างเห็นไหม อืม นั่นก็ต้องเสียบ เสียบให้ตรงด้านนะ เสียบให้ตรง ต้องลองดูหัวพินนะ ที่จะเสียบเข้าไปนะ ถ้าเสียบผิดด้านมันจะไม่สัมผัสนะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็เช่นกัน เนี่ย รูรูรูตรงเนี้ยนะเนี่ยนี่ที่ผมนี้ชี้ ชี้นิ้วเนี่ยนะ อ่ะตรงนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ หูฟังก็คือรูนี้แจ็ค สามจุดห้า แล้วก็ Type C จะเป็นสัญลักษณ์แบบ เหมือนสัญลักษณ์ไฟ นะ spark ไฟ ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่ spark เลย เชื่อมไฟ spark นั่นมันจะเป็นแป๊บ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  โอเคอันนี้ผมเดี๋ยวจะลองดูนะ แล้วก็ ดีไม่ดีไงเดี๋ยวแต่แต่คิดว่าดีนะคิดว่าดีคิดว่าดีเลยแหละซื้อได้นะครับอุดหนุนได้ ต่อไป เป็นฆ้อน คือถ้าเราสั่งแล้วมีปัญหาอะไรเราก็เคลมได้นะคืนได้เปลี่ยนได้ ฆ้อนนะครับอันนี้ฆ้อน อันเนี้ยกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแต่ดูในรูปแบบผมนึกว่าอันใหญ่เบอร์เริ่ม แต่มันไม่แพงนะมันถูกมากเลยนะ ใครชอบก็เดี๋ยวผม แปะสินค้าให้เลือกซื้อได้นะครับ อ่ะนี่ นำ นำเข้าทั้งคู่นะ มาไกลนะ มาจากจีนเลยนะครับ ผมแกะแป๊บหนึ่งนะ นี่ อ่ะ เอาออกมาให้ดูแล้ว จุ๋มจิ๋มน่ารัก เนี่ยแค่นี้ ประมาณความยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับนะ นี่ถ้ามีอะไรก็ โอเคอยู่นะ นี่หัวเป็นอย่างนี้ ที่จับเป็น เหมือนพลาสติก นะครับก็ น่าจะทนแรงกระแทกนะ โอเคน่าใช้อยู่ สำหรับตอกตะปูที่ ก็ได้อยู่นะได้โอเค นะครับผมตัวเล็กๆอะไรเงี้ยถ้าตัวใหญ่ก็ค่อยๆตอกก็ได้อยู่นะ แต่จะลำบากกว่า ที่เราจะใช้ฆ้อนใหญ่ๆฆ้อนใหญ่ๆก็ โดนนิ้วโดนมือได้มันก็ต้องระวังนะแต่เขามีเทคนิคในการ ที่จะเขาเรียกว่าในการตอกไม่ให้โดนโดนนิ้วนะ ทางช่างเขาจะมีเทคนิคเขาอยู่ส่วนตรงนี้ข้างบนที่แงะก็ เป็นส่วนของไม่แน่ใจอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ อืมเป็นไฟเบอร์เปล่า ส่วนตรงนี้ ดูแล้วก็คือเหมาะสำหรับตะปูตัวเล็กๆนะครับอันนี้สำหรับเหมาะกับตะปูที่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ค่อยๆตอกก็โอเคนะ อันนี้ถือว่า อืม ไม่แพงคุ้มราคานะครับผมก็โอเคแม้จะตัวเล็ก ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้แต่ก็ซื้อมาแล้ว นะใครชอบน่ารักกระจุมกระจิ๋มสั่งได้เลยครับผมนะครับ ก็มีสองตัวนะวันนี้นี่ นะอันนี้ กับอันนี้อันเก่าของผมจะซื้อมาราคาถูกกว่านี้ ซึ่ง ไม่ได้บอกจำนวนไฟที่รองรับเลยว่ากี่วัตต์ อันนี้เขาบอกนะว่า สิบ ถึง หกสิบ วัตต์ใช้ได้ มากกว่านั้นก็คือถ้าโทรศัพท์อย่างผม หกสิบห้า วัตต์ก็ใช้กันได้ละนะครับ มันก็ไฟก็อาจจะไม่ไม่ไม่ถึงกับ หกสิบห้า วัตต์แต่ก็ได้อยู่ แต่ก็ในความเป็นจริงกี่วัตต์ไม่แน่ใจต้องลองใช้ดูครับ ถ้าชาร์จเข้าเร็วก็โอเคนะ อันเก่ามันมีเสียงช็อตละมันพังละนะครับ หวังว่าอันนี้จะไม่มีปัญหาอะไร โอเค ก็เท่านี้นะครับ ช่อง Richok มารีวิวให้ดูนะครับ ซื้อได้เลยนะครับ ก็ถูกใจผมแหละ เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ